ลงนาม
แบรนด์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับเออเป็นยังไงบ้าง
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างลูก
ความรู้สึกกัน
ตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> แบบว่าเป็นเป็นเราสองคนที่ช่วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสินค้าต่างๆในซีรีส์ก็น่าจะทำได้ดีเพราะว่าเป็น period period ด้วยแล้วก็สินค้าเอ่อต่างๆที่เอามาในซีนก็
เยอะมากๆค่ะ
เยอะมากค่ะที่ได้กินก็เยอะมากเหมือนกัน
<laughs> เหมือนว่าหนูวันนี้มาลงนามก็เช็คชุดที่เรา fitting ใน
ใช่
อ๋อ
ของที่
ค่ะ
อันนี้
เราอันนี้ด้วยเลยเนาะ
อันนี้เป็นชุดในซีนใน
เออ
อือหือ
ซีรีส์จริงๆค่ะแต่ว่าไม่ไม่บอกว่า
ใช่
ซีนไหนก็
งานอะไร
เอ้ย
<laughs> อุบไว้ก่อน
ต้มดำแน่นอนนะ
ว้า ย
คุณพี่อย่าเผยหมดค่ะ
ปกติ เราสองคนก็เป็นคนชอบที่ชอบแล้วก็ใช้สินค้าไทยอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีนมากกว่าค่ะฟรีนจะชอบกินเอ่อขนมไทยแล้วก็ใช้สินค้า
อืม
อืม
ที่แบบเช่นน้ำมันนวดตัวหรือ
จ้ะ
รู้เลย
ประคบอะไรเงี้ยค่ะก็ก็
อืม
อ่า
ใช้บ้างเพราะว่าปวดหลังปวดไหล่บ่อย
ที่มัน ผ่อนคลาย
อ่า
ใช่
จากจากจากนักแสดงชื่อดังนะคะแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ให้ให้เราเป็นแบบ magnet ในการแบบดึงไปยัง
อืม
inter fan หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอย่างที่หนูพูดไปเมื่อกี้ที่แบบเราก็ใหม่
อืม
ค่ะ
มากๆกับ
ใหม่มากใช่
ทุกทุกซีนอะหนูจะถามว่าอันนี้คือขนมอะไรคะอร่อยจัง
ค่ะ เออ
อันนี้คืออะไรคะก็จะแบบได้รับเอ่อคำอธิบายตลอดเลยค่ะแล้วก็จะได้เรียนรู้ก็ดีมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น
ค่ะ เออ
inter fan หรือใครก็ได้หรือ anyone เลยอะค่ะที่ที่ดูอยู่ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะเวลามาไทยก็จะได้ไปลองชิมดู
อืม อืม
enjoy
ใส่ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมเมื่อกี้
เบกกี้ซึมซับยังครับเพราะว่าได้ฟรีมันช่วยบอกว่านี่คืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มตอนนี้เริ่มซึมซับ
เริ่ม
มากกว่าเดิมไหม
ใช่เริ่มรู้จักค่ะเริ่มรู้จัก
เออ
อืม
ฟรีนให้ความรู้กับเพื่อนยังไงบ้าง
โอ้
<laughs> ทุกซีน
ทุกทุกซีนที่
เอา
หรอ
เกิดขึ้นใช่คือ
ทุกซีน
เออ
มันก็มันก็จะมีบ้างที่ฟินฟินเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือว่าคำนี้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ก็ต้อง research กันเยอะมากๆกับ
อืม
กับราชาศัพท์แล้วก็สิ่งของที่ต้องต้องต้องเล่นต้องเอามาถวายต้องเพราะว่าศักดิ์ศักดิ์ในซีรีส์อ่ะเขาจะเป็นท่านหญิงเลยแต่ว่าหนูจะ
ใช่ อืม
เออ
เป็นคุณหญิงใช่ไหมคะก็จะมีพวกอาหารที่เราต้องทำต้องเตรียมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอในพอในซีนก็จะคอยอธิบายกันตลอดว่าแบบโอเคสิ่งนี้นะคืออันนี้นะเขาใช้
ใช่
ทำอันนี้ทำอันนี้คำคำนี้ใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ราชาศัพท์ก็เยอะพอสมควร
ใช
มัน
่
เราเรา
รู้สึกว้าวไหมครับกับการเราสองคนได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาในการทำ
ว้าวว้าวมาก
ว้าวมาก
อืม
แล้วคือใช้ในชีวิตประจำวันเพราะเวลาเราไปไหนสมมติเราเจอขนมที่เราจำได้ว่าเอ้ยในซีนนี้อร่อยก็จะอยากกินอยากซื้อค่ะ
อืม
พอเราถ่ายงานไปแล้วเรามองภาพว่างานจะไปสู่สากลในข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแบบน่าตื่นเต้นยังไงบ้างอะ
หวังว่าแล้วกันค่ะหวังว่าเอ่อของที่ใช้ทั้งหมดในซีรีส์แล้วก็การดำเนินเรื่องทั้งหมดจะได้เอ่อให้แฟนๆเพราะว่าอยากอยากให้แฟนๆได้ได้เห็นได้รับชมความสวยงามที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
มีกำหนดมายังครับว่าจะได้ดูรับชมเมื่อไหร่
เร็วๆนี้มาก
แต่ว่าถ่ายทำถ่ายทำไปครบยังครับ
โอ้โห
ๆถ่ายทำไปประมาณเกือบเกือบครึ่งเนาะยี่สิบกว่าคิว
ยี่สิบคิวค่ะ
ยี่สิบกว่าคิวแล้ว
เหลือเหลืออีกเยอะไหมลูก
เหลือสี่
ก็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 เยอะ
ก็เยอะอยู่
แต่ว่าเร็วๆนี้มากๆอะลูก
เร็วๆนี้
ใช่แต่แต่
เออ
มากๆค่ะ
พอพอตอนที่รู้ slot on ก็เร็วๆนี้มาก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 ๆค่ะ
เออ
ทีนี้อาจจะต้องถ่ายไปออนไปหรือเปล่าลูก
ถ่ายเสร็จก่อนค่ะถ่ายเสร็จก่อน
อ่า
สองสาวได้เช็ค
แล้วก็
feedback จากแฟนๆอินเตอร์บ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ <laughs> บาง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 คนก็เออพี่พี่ๆบางคนเขาก็ก็ถามเกิดคำถามว่าโอเคฉันจะแปลไทยเป็นไทยเราเป็นไทยเป็นอินเตอร์อีกทีหนึ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า แปลยังไง
เออ
ค่ะแต่ว่าแฟนๆน่ารักเนาะก็
แต่จริงๆตอน on แล้วใช่ตอน
มี translate
on แล้วมี translate น่าจะต้องมี translate อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะ
เออ
งั้นอย่าเราฝากติดตามเรื่องนี้ละกันเนาะ
ได้
ว่าว่าว่าเป็นเรื่องน่าติดตามด้วยแล้วก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
อืมได้ค่ะก็ฝากปิ่นภักดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเราช่วยเราช่วยกันเรา
เอาเอาหน่อยเขาจะได้
เ
โอเคโอ
ช่วยกัน
ริ่มหนึ่งลูก
เคโอเค
จะได้เห็นเบกกี้แบบความเป็นไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเราช่วยกัน อ่าใช
เริ่มหนึ่งเริ่
อ่าใช่
่
มเลย
ก็แบบอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือสิ่งใหม่ๆก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลอง ลองดูด้วยนะกันนะคะก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็
อีกสักหน่อยลูก
ใช่ฝากฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะพวกเรานักแสดงทีมงานก็ตั้งใจมากๆค่ะก็กว่าจะเอ่อได้แต่ละซีนที่เกิดขึ้นก็
ใช่
เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในซีรีส์มากๆค่ะก็รอชมนะคะปิ่นภักดิ์ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
วันนี้
โอ้โห
วันนี้มาร่วมงานได้เห็นข้างล่างไหมครับอลังการ
เออ
มี
โอ้
ซองผ้าป่า
มีใครมี
เออ
ยิ่งกว่า
จึ้งนะ
ตอนตอนยืนอยู่เมื่อกี้หนูคุยกับพี่พุ่มกับว่าเบกกี้ไม่เข้าใจคำว่าซองผ้าป่าแน่
ค่ะ
เออแล้วเข้าใจยังครับ
เราไม่เข้าใจจริงเราไม่เข้าใจ
อ่า
เข้าใจยังจ๊ะตอนนี้
จริง
เราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจเลย
ใช่
คืออะไรนะ
คือเออเอา
คือเป็นการเอาเอา
มัน
ยา
เงินเอาเงิน
นี่มันนี่ลูกมันนี่
มันนี
เข้าวัด่ทำบุญในช่วงวัน
อ่า
อ๋อ
เข้าพรรษา
ซองผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะเอา
ที่ที่อยู่ใน
เออ
เงินใช
ซอง
ใช่เอาเงิน่ในช่วงวันเข้าพรรษา
ใช
แต่อันนี้มันของหนูไม่ใช่ซองพระป่านะลูก
่ ไม่ใช่ซองผ้าป่า
อันนี้เป็นแฟนคลับให้มา
อ่าตื่นเต้นไหมลูกมันมาใหญ่มันใหญ่
ตกตกใจ ค่ะตก
ตกใจ
มาใหญ่
โตขนาด
ตกใจ
มาก
เพราะว่าตอนแรกอะไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อืมอืม
เลย ไม่ได้คิดว่าจะแบบ โอ้พอมาเห็นก็โอ้
ใช่
ขนาด <laughs> ขนาดนั้นเลย
ได้ยิงคำถามไปในด้อมไหมคะวาระอะไรครับพี่
แล้วทุกทุกครั้ง
ใช่หนูหนูถามบ่อยมาก
เออ เออ
แบบเออรู้ว่ามีมีมีของขวัญมาส่งว่าอันนี้โอกาสอะไรคะ
เออเออเออ
เออ
อีกอันนี้ของขวัญอะไรคะ
อ่า
มันมันมันลุ้นไปทุกๆครั้งไหมครับสองสาวครับกับการที่แบบเวลาเรามีงานหรืออะไรแฟนจะ support แบบใหญ่กว่าเดิมทุกครั้ง
เราไม่ลุ้นเลย
ไม่
ไม่
เนาะ
คาดหวัง
ลุ้น
คือจริงๆวันนี้
เราเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่รู้ว่าจะได้เจอกันแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอยากเจอ
อืม ใช
แต่รู้ไหมว่า
แฟนๆ
่
เป็นแฟนมาตั้งแต่เช้ามา
คิดถึง
รู
เรา
เห็นแล้้ว
เห็นเห็นค่ะเห็นคำว่าเปิดกระทรวงกันตั้งแต่ตี
ใช่มัน เจ็ดใช่ตีสี่
เปิดกระทรวงเปิดก่อนเลย
ใช่ พี่สาวเขาแฮชแท็กแบบ X มาว่าแบบฉันมาเปิดกระทรวงแต่เช้า
เออ ใช่ใช่เออ
เหมือนทุกคนตื่นเต้นว่าเออแบบเหมือนอย่างงานปีแรกที่เราได้ออกคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
คู่กันเนาะ
หรือเปล่า
จริงๆปีนี้เราไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
มีงานคู่น้อยแต่ว่า
ใช
ใช
แยกแยะแต่ว่าทุ
่เพราะ
่
กคนก็ยัง support
ว่าอยู่ในกอง
อ่า
ในกองอยู่ในกองถ่ายค่ะช่วงช่วงต้นปีใช่
อืม ไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่
ฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีงานคู่บ่อยๆมีแบบข้างล่างได้บ่อยๆไหมครับ
เราไหวไหมจ๊ะก็ต้องมา
มาเจอกันดีกว่า
อ่า
เอออยากให้มาเจอกัน
อยากให้มาเจอกัน
ไม่ได้ไม่ได้ expect ค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะที่ได้รวมพลอยากเมามอยว่ะ
อืม
จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รวมพลนาน
แสดงว่าเรา
ใช่
แสดง
แล้ว
ไม่รวม
ว่าเราค่อนข้างห่วงแฟนคลับในเรื่องของการมาเจอแล้วก็แบบว่า support ให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเปย์เยอะ
จริงๆไม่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 เลยค่ะแค่แบบมาเจอกันมามาคุยกันแลกแลกเปลี่ยนความสนุกกันก็พอแล้วแบบเพราะว่าน้อยมากเนาะที่เราจะได้เจอเพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ในกองถ่าย
ใช่
หรือวันนี้เป็นการเปย์เป็นวาระแห่งชาติที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้พบปะแฟนคลับเลยปะเขาก็เลยตั้งใจที่จะทำให้พวกนี้
หนู
ก็น่าจะมี
หนูยินดีทุกครั้งใช่
แล้วอะไรคือ น่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
มากๆแล้วทุกๆทุกๆโปรเจกต์คือคิดมาแบบ
อืม
น่ารักหมดเลยค่ะ
ใช่
กับอ่ะไปที่ประเด็นนิดนึงลูกละกันลูก
ได้ได้ค่ะ
เรื่องเรื่องพี่หมายเรื่องพี่หมายเอออ่าใครโดนโยงไปนะ
อ่าค่ะ <laughs>
อ่ะมีอะไรจะพูด
บิวกินมา
อ่ะ มันโยงมาที่หนูได้ยังไงลูกเออ
หนูเอาจริงๆหนูก็งง
อ่ะ
มากๆค่ะเพราะว่ามันเกิดจากคอมเมนต์
จ้ะ
ที่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันก็ไป ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
จริงๆก็ ไม่อยากให้โยงกันแบบนี้เพราะว่าทั้งหนูหรือใครก็ได้มันอาจจะเกิดความเสียหาย
อืม
จริงๆรอให้มันเป็น actual evidence fact fact จริงๆอะค่ะ
อืมอืม
ก่อนที่จะมามาพูดว่าโอเคโยงแบบนี้โยงแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวพี่เขาก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันกูเป็นห่วงเหมือนกันว่าอยู่ดีเพชรทำหนูตกเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
Yeah คือจริงๆพี่เขาก็คุยกับหนูว่าโอเคมันมีแบบนี้แบบนี้นะนี่บอกโอ้ไม่เป็นไรเลยก็แบบโอเคเราก็รู้จักกันเราก็อยู่ใน friend group เดียวกันก็
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
กับกับพี่ไม้นี่คือแบบรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วไหมครับ
จริงๆรู้จักกันเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม friendship เดียวกันเลยค่ะจริงๆเพิ่งเพิ่งไปเล่นไอซ์สเกตด้วยกันเลยค่ะ
อ่า
ใช่
มันก็เลยถูกอาจจะเป็นเพราะคนเขาจับตาอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
maybe
ไม่มี
ใช่แต่เป็นแบบ พี่ชายค่ะ
มันข่าวนี้มันกระทบเรื่องของความเป็น FreenBecky หรือว่าความจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่เราเป็นอยู่อยู่แล้วค่ะ
คนเขาก็จะรู้นะว่าอะไรมันคืออะไรเนาะ
กลัวกังวลไหมลูกว่าอาจจะมีการแบบ โยงกันไปโยงกันมาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโดนโดน ตำหนิโดนดราม่าโดนอะไรอย่างเงี้ยลูก
อืม
กลัว
จริงๆจริงๆหนูว่ามัน
เนาะ
มันเจออะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาอยู่แล้วแต่
ใช่
เออ
ว่าหนูว่าแฟนๆน่าจะน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเลือกเสพคืออะไร
จ้ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆน่ารัก สำหรับพวกเรา
จริงๆเพื่อนกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
อืมเรา
แล้วหนูรับมือกันได้ยังครับเพราะว่าเข้าวงการมาสักปีปีกว่าแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
เออได้แล้วเนาะ
อืมแล้ว sensitive กับ fake news ขนาดไหนครับสองสาว
แรกแรก
อืม
แรกแรกๆน่าจะน่าจะ sensitive แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะ
เนาะ
อ่ะทุกคนคือเพื่อนกันเนาะ
ไม่ซีเรียส
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ฝากอีกสักนิดนึง
ใช่ค่ะ